หน้ากากอนามัยผสมสารสกัดจากเปลือกมังคุดเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สามารถกรองฝุ่นละอองที่เจือปนมากับอากาศและฆ่าเชื้อไวรัสพาหะของโรคระบบทางเดินหายใจถูกคิดค้นขึ้นโดยศาสตราจารย์พิษสุภผลนักวิจัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขณะเดียวกันได้มีการนำแผ่นดูดซับแผลติดเชื้อที่เคลือบสารสกัดจากเปลือกมังคุดมาทดลองให้กับผู้ป่วยที่มีอาการแผลติดเชื้อไฟไหม้น้ำร้อนลวกพบว่าแผลแห้งเร็วขึ้นเนื่องจากมีสารแซนโทนที่มีสรรพคุณทางการแพทย์คือมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบของบาดแผล
เรามองว่าถ้าสุดที่สุดแล้วเนี่ย ผู้ป่วยได้ใช้แล้วหายจริงตามที่เราได้ทำการทดลองคร่าวๆมาเนี่ยแล้วน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วไปเยอะนะฮะเขาก็จะ สามารถ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเป็นแผลก็จะหายเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าแล้วทุกอย่างผลประโยชน์มันตกอยู่คนไทยมันเริ่มตั้งแต่ตัวผลไม้เองเริ่มแต่กระบวนการในการที่จะเอาเนื้อเปลือกมาสกัดอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราก็ต้องจ้างคนทำ ทุกคนคนไทยก็ได้ประโยชน์
เช่นเดียวกับแผ่นปิดผิวหนังสำหรับผู้ที่มีผื่นคัน พลาสเตอร์ยาปิดแผล แผ่นปิดสิวอักเสบ และแผ่นกรองอากาศที่ใช้สำหรับเครื่องฟอกอากาศ จากสารสกัดเปลือกมังคุด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีสรรพคุณในการรักษาโรค มังคุดได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีแห่งผลไม้ เปลือกมังคุดยังสามารถนำมาสกัดเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันเชื้อโรคและรักษาแผล เป็นอีกความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ไทย ที่สร้างนวัตกรรมใหม่ๆต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัวทั้งนี้ผลิตภัณฑ์จากเปลือกมังคุดผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแล้วว่าสามารถใช้ได้จริงและมีวางจำหน่ายแล้ว